สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นการดูดวงชะตาชาวราศีตุลนะคะ ประจำเดือนเมษายน 2566 นะสำหรับชาวราศีตุลจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กันยายน ไปจนถึงวันที่ 21 ตุลาคมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะเป็นกันยังไงกันบ้างสำหรับชาวราศีตุลนะคะ ไพ่กาไม้เท้าขึ้นมาเลย <laughs> เหนื่อยใจเหนื่อยกายนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ชาวราศีตุลน่ะอาจจะเจอ พวกประเภทแบบ ชอบ เขาเรียกอะไรอ่ะชอบเอาเปรียบนะคะ พวกที่ประเภทแบบเอาดีเข้าตัวเอง พวกที่ตอแหลเก่งนะคะพวกชอบปั่นประสาทอ่ะ นะชอบปั่นประสาทชอบทำให้เรารู้สึกแบบ เครียดความวิตกกังวลอะไรอย่างเงี้ยนะคะบูลลี่อะไรพวกนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าที่ผ่านมาเหมือนเราพยายามที่จะแบบ พยายามทำใจอ่ะเหมือนกับบางทีมันจะถามว่าตอบโต้ได้ไหมเราก็อาจจะพยายามตอบโต้แล้วแต่ว่ามันก็ไม่ได้ช่วยให้อะไรมันดีขึ้นนะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะเพราะฉะนั้นเนี่ย บางที เราไม่อยากจะยุ่งกับคนประเภทนี้สักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับเรื่องการทำงานนะถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในสภาวะ เขาเรียกอะไรสภาวะแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวยเรื่องการทำงานสักเท่าไหร่ นะ ก็มีโอกาสที่ ชาวราศีตุลเองอาจจะย้ายงานนะ แถมมีงานใหม่เข้ามาเสนอด้วยตัวเองนะคะ แต่อย่างที่บอกนะคะว่าระวังนะว่ามันจะกลายเป็นการหนีเสือปะจระเข้อะนะคะ บางครั้งเนี่ย การที่เราจะเปลี่ยนแปลงอะไรในช่วงนี้นะเราคงจะต้องแบบ ใช้สติ นะคะใช้เหตุและผลนะคะมองถึงข้อดีและข้อเสีย อะไรที่เรารับได้อะไรที่เรารับไม่ได้ ก็จะเป็นแบบนั้นอย่าใช้อารมณ์นะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ย ที่คือลักษณะของไพ่ขึ้นมาเนี่ยมันให้ความรู้สึกว่าเหมือนกับเราที่ใหม่เนี่ยมันไม่ได้ดีไปกว่าที่เดิมอ่ะ เราอาจจะไปเจอพวกแย่ๆหรือคนแย่ๆอีกก็ได้นะ มีโอกาสสูง <laughs> นะคะมันจะเป็นลักษณะนั้น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคือ มันพูดยากตัวเองเพราะว่าแต่ละคนเวลาที่เจอเนี่ยสถานการณ์แล้วก็ความสามารถในการรับมือของแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะ บางคนก็โอเคบางคนก็เลือกที่จะเดินหนีไง เวลาเจอ ใครที่พูดจาไม่ดีกับเราหรือพวกที่ชอบนินทาบางทีแม่งมันไม่ใช่นินทาลับหลังแล้วนะ มันนินทาแบบ ซึ่งหน้า <laughs> ยังไงวะจริงๆมันจะเป็นอย่างนั้นมีคนประเภทนี้จริงๆนะคะชอบแซะ พวกอีชอบแซะ คือส่วนหนึ่งมันเกิดขึ้นจากความอิจฉาริษยาด้วยนะคะจะบอกไว้ให้นะคะอาจจะเห็นว่าเรานี่แบบแกล้งได้มันก็แกล้งอะไรเงี้ยบางทีพวกนี้ชอบก่อสงครามนะคะ นะ อยู่ดีไม่ว่าดีไง บางทีนะจะบอกให้บางทีเราเองก็ต้องรู้จักตอบโต้คนประเภทนี้บ้างนะตัวเองนะ ยอมมันบ่อยๆไม่ดีหรอก บางครั้งการเดินหนีเนี่ยอาจจะไม่ใช่ วิธีการแก้ปัญหาที่ดีก็ได้นะ ต้องรู้จักตอกให้มันหน้าหงายกลับไปบ้าง แบบนั้นจะดีกว่า นะคะเพราะว่าคนประเภทนี้เนี่ยคือมันจะไม่หยุด จำเอาไว้เลยนะพวกนี้มันจะไม่หยุดมันจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ นะคะจนกว่าวันใดวันหนึ่งก็ตามที่เราแบบลุกขึ้นมาตอบมันกลับอย่างเงี้ย ตอกหน้าหงายนั่นแหละมันถึงจะหยุด นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าวิธีการแก้ปัญหาบางทีมันอาจจะไม่ตรงจุดก็ได้บางคนบอกโอ้ที่นี่แบบอึดอัดขัดใจแม่งไปทำที่ใหม่ก็ได้อะไรเงี้ยอยากไปที่ใหม่อะไรเงี้ย เผื่อว่ามันจะดีขึ้นชีวิตจะดีขึ้น นะคะ แต่มันก็คือจริงๆอ่ะถามว่ามันก็อาจจะ คือจริงๆอาจจะบอกว่ามันก็มีทั้ง ข้อดีแล้วก็เสียนะคือบางคนไปแล้วเจอเจ้านายดีๆก็มีนะ เจอเจ้านายที่เข้าใจเรามันก็ดีนะแต่บางคนไปบางที่ย้ายไปนี่แบบเจอเจ้านายขี้แกล้งอ่ะ เพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับเราแหละเราบอกไม่ได้หรอกตัวเองในอนาคตคือไพ่คิงตัวนี้นะคะไพ่คิงมันมีทั้งคิงที่ดีและคิงที่ไม่ดีนะ เนื่องจากว่า เราอะลำบากใจไงเวลาที่เราลำบากใจแล้วเราไม่อยากอยู่อยู่แล้วแหละพูดตรงๆนะคะมันก็จะเป็นลักษณะนั้นอ่ะไพ่ก็ชี้มาเลยว่าถ้ามีที่ใหม่มากูไปแล้วแน่นอนไม่อยู่หรอกก็จะเป็นแบบนั้น ทีนี้เนี่ยตัวไพ่คิงตัวนี้นะคะคือ คิงอย่างที่บอกไงมันมีทั้งดีและไม่ดีอ่ะก็ค่อนข้างที่จะถ้าโชคดีคุณก็จะได้เจอเจ้านายที่ดีนะที่แบบ ให้ความเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ย ให้คำแนะนำที่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆเราอยากจะตีความไปในทางที่ดีนะ เงินมัน เพียงแต่ว่าต้องระมัดระวังเอาไว้นะคะเพราะว่าคนเรามันไม่มี so perfect หรอกนะตัวไพ่คิงเนี่ยให้ความรู้สึกว่าบางทีมัน ความใส่ใจหรืออะไรเนี่ยมันอาจจะทำให้หรือความอบอุ่นที่เขามอบให้บางทีมันก็ มันจะแฝงมาด้วยอะไรที่ไม่ดีด้วยอ่ะตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็เอาเป็นว่า เราอาจจะในจุดที่ต้องตัดสินใจต้องเลือกเองอ่ะ แต่ว่านะคะให้ใช้สตินะช่วงนี้นะคะไม่รู้เป็นอะไรทำไมเปิดหลายราศีนี่ เรื่องการงานลำบากใจไม่รู้นะช่วงนี้นะคะงานหนักเหลือเกินนะคะอึดอัดขัดใจเยอะบางคนทำงานหนักด้วยนะเนี่ยคุณมีทั้ง9ทั้ง10เลย นะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่แบบ คุณอยากจะย้ายงานหรือได้งานใหม่เนี่ยมันค่อนข้างสูงอะพอดีนะคะมันค่อนข้างสูงเลยทีเดียว หรือว่าไม่มีความอดทนหรือไงไม่รู้ <laughs> มันพูดยากนะตัวเองนะเพราะอย่างที่บอกไงว่าสภาวะการแต่ละคนเจอมันก็ความสามารถในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าแต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะ แต่โดยค่านิยมของคนรุ่นใหม่ก็จะเป็นประเภทว่าอะไรที่เราทนไม่ได้เราก็ไม่อยากจะทนนะคะ แล้วก็โลกเราทุกวันนี้มันเต็มไปด้วยการใช้ถ้อยคำที่บูลลี่กันเยอะอ่ะ ดูถูกเหยียดหยามกันเยอะชอบจับกลุ่มแล้วก็เพื่อที่จะไปถล่มคนบางคนคือก็ไม่รู้เหมือนกันนะทำไมถึงกลายเป็นประเภทแบบนี้ไปได้ นะมีในทุกสังคมมีในทุกกลุ่ม นะคะ มันทำให้สภาวะแวดล้อมในช่วงนี้ก็ อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะเป็นช่วงใกล้เลือกตั้งเปล่าไม่รู้นะ <laughs> มันก็เลยอาจจะมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะที่เข้ามากระทบชีวิตของเราด้วยบางทีอ่ะมันอาจจะหมายถึง เราไม่รู้จะตัดสินใจเลือกใครด้วยก็ได้นะตัวเองนะ เนื่องจากเป็นช่วงเลือกตั้งไง อ่ะเอาเป็นว่าบางคนก็เนี่ย ได้ตังค์ซื้อเสียงด้วยนะเนี่ยตัวเอสตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะเนี่ย อาจจะเป็นเงินซื้อเสียงก็ได้นะ <laughs> ให้เลือกเขาเลยวันนี้ <laughs> นะลำบากใจรับเงินมาแล้วต้องเลือกมันหรือเปล่าอะไรเงี้ยอ่ะนะคะถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นเนี่ยนะคะมันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่า เอาดีๆนะคุณก็ต้องคิดแหละ นะที่ผ่านมามันเป็นยังไงนะอ้าวนะเราจะมาเลือกพูดเรื่องการเลือกตั้งกันได้ <laughs> แต่เอาเป็นว่านะคะชีวิตเรานะคะเราเป็นคนตัดสินใจและเป็นคนเลือกเองจำเอาไว้ทุกการตัดสินใจเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อชีวิตของเรานะคะอันนี้จริงจังนะคะอาจจะไม่ได้เกี่ยวเรื่องการเลือกตั้งก็ได้เรื่องในชีวิตเรานี่แหละนะทุกอย่างทุกการกระทำและการตัดสินใจเนี่ย มันย่อมส่งผล มาหาตัวเราเองเสมอเสมอเพราะฉะนั้นเราเองต้องคิดให้รอบคอบแล้วก็ต้องใช้สติให้มากๆในการตัดสินใจนะคะเรื่องการทำงานก็เช่นเดียวกันนะเราอยากจะทำงานที่ใหม่หรือคือมันดีอ่ะเอาดีๆนะมันมีดีแล้วไปที่ใหม่มันก็ดูดีแรกๆมันก็อย่างนี้แหละนะใช้ไรสดใสอยู่แล้วแหละแต่ว่าแน่นอนว่าการที่เราต้องทำงานร่วมกันกับคนอื่นเนี่ยการปรับตัวก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะบางครั้งเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่า เอ้ยก็ถ้าเพื่อนมันไม่ดีเราต้องทำตัวไม่ดีตามมันเหรอไม่ใช่ มันก็คงไม่ใช่แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบนั้นคำถามว่าเราจะรับมือยังไง มันก็ยากนะสังคมที่แบบใช้ถ้อยคำที่แบบบูลลี่กันอะไรกันบางทีก็แบบบางคนพออยากมีเพื่อนไงเพื่อนเฮไหนเฮนั่นจริงๆแล้ว นิสัยจริงๆอาจจะไม่ได้เป็นคนแบบนั้นหรอกแต่คือตามเพื่อนนะแต่คุณต้องเข้าใจนะถ้า ชีวิตทั้งชีวิตคุณคิดเองไม่ได้เนี่ยไม่มีความคิดเป็นของตัวเองเนี่ยมันก็แย่นะมันก็จะกลายว่าคุณนั้นไหลไปตามกระแส ใครไปทางไหนก็เฮไปทางไหนคุณก็ไปเฮไปทางนั้น มันก็จะกลายเป็นคนที่ไม่มีจุดยืนเป็นของตัวเองนะ คนที่ไม่มีจุดยืนเนี่ยเป็นประเภทแบบนกสองหัวไง เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเข้าข้างที่ชนะเราจะชอบเจอคอมเมนต์ประเภทนี้นะข้างไหนชนะกูเข้าข้างชนะ แสดงว่าคุณเป็นคนที่ไม่มีจุดยืนนะในชีวิตของตัวเองนะตัดสินใจอะไรแบบด้วย แบบนั้นมันก็จะไม่ดีนะเวลาที่เราเพาะอะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะอันนี้เป็นนิสัยที่ไม่ดีนะ เป็นนิสัยที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นพวกนกสองหัว มันดีไหมมันก็ไม่ดีนะ มันก็ ถามว่าอยู่ได้ไหมมันก็อยู่ได้เหมือนพวกปลาไหลไหลลื่นได้ไปตามสถานการณ์แต่ถ้าคุณได้เจอคนที่ดีมันก็อาจจะดีแต่ว่า มันอาจจะไม่ได้ดีในบางเรื่องนั่นแปลว่าอย่างที่บอกนะว่าคุณทำอะไรไว้คุณก็ต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่ตัวเองทำด้วยนะคะ นะเพราะฉะนั้นจุดนี้มีคนอื่นเขาก็มองเราอยู่นะ จ้องมองเราอยู่นะ นะคะเพราะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะตัวเองนะอย่าไปทำคือมันในนี้มันดูแบบ มันไม่ได้มีตรงไหนเลยที่บอกให้รู้ว่าเราแบบ มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจมีความอดทนอ่ะมันไม่มีเลยอ่ะตัวเองมันก็เลยพูดยากนะเพราะฉะนั้นเรื่องของการทำงานเนี่ยถ้าความอดทนไม่มีความ มานะพยายามไม่มีความสำเร็จมันก็จะไม่เกิดนะคะมันก็จะกลายเป็นว่าเราต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างนี้หรือเปล่านะ จนกว่าจะเจอสิ่งที่ใช่มันก็ได้นะคือบางคนบอกว่าทั้งชีวิตไม่เคยประสบความสำเร็จเลย ต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่เสมอๆคือการมีไพ่เอสเนี่ย ถามว่าดีไหมมันดีนะคะแต่ว่ามันจะดีถ้ามันจะดียิ่งกว่านี้ถ้ามันมีไพ่ที่ดีๆตามมาด้วยนั่นแปลว่าการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเราเนี่ยมันจะนำไปสู่ความรุ่งโรจน์ความเจริญนึกออกไหมคะแต่นี่มันไม่ใช่ไงมันกลายว่าการเริ่มต้นใหม่นี่คือมันเหมือนกับ เหมือนชีวิตคุณวนเวียน ไม่เปลี่ยนอะคือชีวิตคุณมันไม่เปลี่ยนอะ มันไม่เปลี่ยนแปลว่ามันไม่เจริญก้าวหน้าตัวเอง มันไม่เจริญก้าวหน้าแปลว่าอะไรแปลว่าบางทีถ้าเกิดว่าทำงานที่ไหนมันก็ไม่รุ่ง เปลี่ยนงานไปเรื่อยๆนะถ้าอย่างเงี้ยมันเป็นพวกงานจับกังตีความงั้นก็ได้นะตัวเองนะงานหนักไม่ค่อยได้ตังค์อ่ะเนี่ยไพ่เงินก็ไม่ขึ้น นะคะสิ่งที่คุณอยากจะได้คือเจ้านายใจดีไง คุณจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะได้เจอเจ้านายที่ดีๆอ่ะ เจ้านายที่เขาเข้าใจเราอ่ะ นะ แต่อย่างที่บอกนะคะว่าความสำเร็จมันจะไม่เกิดนะถ้าไม่มีความพยายามอ่ะถ้าคุณไม่ไฟท์ไม่ต่อสู้ไม่ดิ้นรน มันก็จะไม่ได้นะตัวเองนะแต่ถามว่าแต่มันก็ดีอ่ะมันก็เหมือนคุณเปลี่ยนงานไปเรื่อยอันนี้คือบอกเลยนะคะว่าไพ่ลักษณะนี้เนี่ยคือไม่ได้หัวหน้างานนะมันจะเป็นคนทำงานในระดับล่างๆซะส่วนใหญ่ นะคะคือความก้าวหน้าทางอาชีพมันไม่ค่อยมันยังไม่เห็น นะจ๊ะแต่ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่สำเร็จมันก็ไม่ใช่อย่างที่บอกนะแค่นี้ คือถ้าคุณได้เจ้านายที่ดีคุณก็จะดีนะ ชีวิตจะดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ของชีวิตเราเนี่ยมันอาจจะดีขึ้นก็ได้นะแต่อย่างที่บอกนะคะว่าเจอคนดีๆคุณก็ต้องรู้จัก ทำตัวให้ดีด้วยไงเราก็ต้องมีความอดทนด้วยนะคะมีความพยายามด้วย ให้มากกว่านี้สักนิดนึงบางทีแบบ คือมันไม่ใช่แปลว่าคุณเป็นคนขี้เกียจนะแต่มันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเรา คุณทำได้แค่ไหนคุณก็ทำแค่นั้นอ่ะคือมันไม่มีการพัฒนา นะ มันไม่มีการพัฒนาถ้าจะให้เปรียบอะไรเปรียบไงอ่ะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นการบูลลี่เรื่อง อาชีพ <laughs> ซะอีกนะมันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่บางคนเขาก็พอใจนะ พอใจกับชีวิตอย่างเนี้ยอย่างยกตัวอย่างง่ายคนกวาดถนนเนี่ยที่เป็นผู้หญิงที่เขาดังในโซเชียลเนี่ยเห็นไหมคะคือเขามีความสุขอ่ะ คืออย่างนั้นก็คือโอเค นะคะ อันนี้ไม่ไปบูลลี่เรื่องอาชีพนะคะคือบางคนความชอบมันไม่เหมือนกันนะคะบางคนเงินน้อยไม่ว่างานหนักไม่ว่าแต่ขอให้ได้เจ้านายดีๆ อันเนี้ยเขาชอบเขาอยู่ได้นานใช่ไหมคะแต่บางคนนี่คือแบบโอ้โห นะเจออยู่ในสภาวะแวดล้อมที่แบบไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย เจอการกดขี่ข่มเหงเยอะๆไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ไม่ได้ อันนี้ก็หรือประเภทแบบเจอเจ้านายแย่ๆชอบด่าชอบอะไรชอบจิกหัวเงี้ยไม่ชอบก็มีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าถ้าในเรื่องของอาชีพการงานจะมองนะว่า ไพ่ประเภทแบบหัวหน้าระดับหัวหน้ามันไม่ขึ้นไงตัวเองมันก็เลยกลายเป็นว่ามันก็จะเป็นลักษณะงานที่ว่าเราเนี่ยชอบทำงานที่เราชอบอยู่กับคนที่แบบใจดีอ่ะ นะก็จะเป็นลักษณะนั้นคือไม่ได้เลือกงานนะแต่เลือกเจ้านาย <laughs> เอางี้ดีกว่าเลือกเจ้านายอ่ะเจ้านายดีแล้วชอบเจ้านายไม่ดีไม่เอา ก็จะเป็นเพราะนั้นคือเนี่ยอาจจะเป็นอีกสาเหตุที่แบบเปลี่ยนงานบ่อยย้ายงานบ่อยนะคะ อย่าได้เจ้านายดีๆมากกว่าไม่ได้สนใจเรื่องเงินไม่ได้สนใจว่าจะต้องทำงานหนักนะ ก็เป็นอีกแนวคิดนึงนะวิถีชีวิตอีกแบบนึงไม่ได้แย่นะตัวเองนะบางคนก็อย่างที่บอกไงเลือกความสบายใจ ใช้คำนี้ดีกว่าชอบอยู่ที่ที่เราอยู่แล้วเรารู้สึกสบายใจ เราจะอยู่ได้นานก็จะเป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นก็เรื่องมันถึงมีโอกาสเรื่องการทำงานใหม่ๆเรื่อยๆไงตัวเองนะ มีงานใหม่บ่อยเปลี่ยนบ่อยย้ายบ่อยอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นลักษณะนั้น เงินไม่เยอะนะแต่มีงาน ใหม่มาเรื่อยๆจนกว่าอย่างที่บอกแหละนะเจอเจ้านายดีๆนะคะเพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหางานใหม่อยู่นะคะมีโอกาสได้งานใหม่แน่นอน <laughs> มีมาเรื่อยๆนะคะสำหรับใครที่กำลังเริ่มต้นทำงานอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นนะคะสภาวะแวดล้อมเรื่องของ ที่ทำงานอ่ะเรามักจะมีปัญหา กับการทำงานร่วมกับคนอื่นซะเยอะนะคะเพราะฉะนั้น ก็ต้องพยายามปรับตัวแหละเนาะบางที่ก็ต้องปรับตัวปรับได้ก็อยู่ปรับได้ก็อยู่ได้ปรับไม่ได้ก็ต้องย้ายอะไรเป็นลักษณะนั้นมากกว่านะคะนะอ่ะทีนี้มาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างเป็นยังไง เรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยคือเนื่องจากว่าอิทธิพลของ เขาเรียกอะไรอะความเหนื่อยหน่ายและความรับผิดชอบมันเหนื่อยกับชีวิตนะไม่รู้เป็นไรในช่วงนี้รู้สึกว่าชีวิตมันเหนื่อยอย่างที่บอกไงเวลาโยกย้ายเรื่องของการงานที่มันเงินก็ไม่ค่อยจะเยอะอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยบางทีเรื่องของความรักมันก็เลยจะ drop ลงมาด้วยแล้วก็มันทำให้ความสัมพันธ์ภายในครอบครัวมันก็จะไม่ดีตามไปด้วยเช่นเดียวกันนะคะไม่ได้แปลว่าแย่นะเพียงแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ดีอ่ะด้วยความที่คนเรามันมีความเครียดเยอะๆไง มันมีความเครียดคุณอาจจะโชคดี ตรงที่ถ้าแฟนคุณหรือคนที่แบบ เขาสามารถช่วยประคับประคองเราได้คือถ้าเกิดว่ามีคนรักเป็น safe zone นึกออกไหม อันนั้นเขาจะสามารถที่จะแบบช่วยให้เราแบบ คลายความเครียดความกังวลลงไปได้แต่ถ้าเกิดว่าบางทีเนี่ยคือแบบ คือต้องบอกนะบางคนเนี่ยคือมีปัญหาที่อื่นแล้วเวลามาเจอ เจอแฟนตัวเองนี่คือดีขึ้นนะคือเหมือนกับว่าเขาคอย support คอยให้ความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยดี มันก็เลยทำให้แบบยังสามารถใช้ชีวิตต่อไปได้มีกำลังใจดีอ่ะถ้าพูดในลักษณะนั้นนะคะ คือจริงๆตรงนี้มันไม่ได้แปลว่าเจ้านายดีนะแต่หมายถึงคู่ครองที่ดีด้วยนะคะ เหมือนกับว่า รู้แหละว่าแฟนตัวเองไปเผชิญหาอะไรมาเยอะแยะนะพอกลับเข้ามาบ้านก็ดูแลใส่ใจกันอะไรเงี้ยอันนี้ดีนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับเรื่องของความรักบางคู่ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะดีในขณะที่บางคู่อาจจะไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่ได้เจอคนใหม่ๆมาเรื่อยๆสำหรับคนโสดนี่คือแน่นอนนะคนโสดอาจจะไม่ค่อยแบบคือเหมือนกับหาไปเรื่อยอ่ะเหมือนหาเจ้านายเลยนะคะหาแฟนเหมือนกันหาไปเรื่อยจนกว่าคุณจะได้เจอคนที่เขารู้สึกเขาเข้าใจเราเข้าใจในสิ่งที่เป็นในสิ่งที่เป็นตัวของตัวเราอ่ะ แบบนั้นนะคะก็มีโอกาสเจอนะเอาดีๆนะคะมีโอกาสเจอคนที่เรารักเราจริงๆคนที่เขาอยากจะใส่ใจดูแลเราจริงๆแต่อย่างที่บอกนะคะว่าทุกอย่างมันมีสองด้านนะคะเขาตัวเขาเองก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสีย นะคะข้อดีก็คือใส่ใจข้อเสียคืออาจจะเป็นพวกชอบกินเหล้าอะไรเงี้ย <laughs> นะก็ต้องดูแล้วกันว่าเราได้ไหวที่เท่าไหร่อะไรไหวที่ตรงไหนอะไรเงี้ยพยายามใช้ชีวิตแบบ พยายามรักษาสมดุลกับชีวิตอย่างที่บอกนะคะบางทีมันอาจจะไม่ได้ชีวิตเราอาจจะไม่ได้ perfect อะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าก็ต้องหามุมอะที่แบบ ทำให้ชีวิตมันดูดีขึ้นอะหาทำอะไรก็ได้ที่ทำให้เราแบบมันมีความสุขมากขึ้นอย่างนั้นน่าจะดีกว่านะคะพยายามปรับเปลี่ยนชีวิตของตัวเองอะนะคะพยายามรักษาสมดุลนะคะคือบางทีความเครียดความกังวล มันมีต่อทุกคนแหละมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะสามารถจัดการมันยังไงมากกว่าคือแต่ละคนมีวิธีในการจัดการที่แตกต่างกันนะ ถ้าจะให้แนะนำก็ต้องแนะนำว่าให้มองทุกอย่างบนโลกของความเป็นจริงนะคะคิดอะไรคิดวิเคราะห์แล้วก็ใช้เหตุผลนะคะอย่าใช้อารมณ์เพราะฉะนั้นในช่วงนี้คือถ้าเกิดว่าเราสามารถทำได้มันก็จะช่วยให้เราแบบผ่านสถานการณ์แย่ๆในช่วงนี้ไปได้ด้วยนะคะนะก็ฝากไว้สำหรับชาวราศีตุลนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีตุลทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ